สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว ธนวัฒน์ลั่น ไม่ใช่มึงคนเดียวที่รักลูก หลังประยุทธ์ส่งทนายแจ้งความ ทวิตโพสต์คุกคามลูกสาว จากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ฉุนชาวทวิตเตอร์ คุกคามลูกสาว กล่าวว่าฝ่ายกฎหมายจะดูเอง เขามีคนดูให้อยู่แล้ว ใครพูดจาให้ร้าย เกลียดชัง ดูหมิ่น ก็ถือว่าหมิ่นประมาทอยู่แล้ว หากใครมาทำลูกสาวท่าน ท่านยอมหรือไม่ กฎหมายมีหรือไม่ ก็มี ก็อย่าฝืนกฎหมาย ลั่น ลูกและครอบครัวผมไม่เคยมาสร้าง หรือมาทำอะไรให้เกิดความเสียหาย ไม่เคยออกมาให้ใครเห็นอยู่แล้ว ล่าสุด นายอภิวัฒน์ ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะทนายความ ประจำสำนักกฎหมาย อัมพร ณ ตะกั่วทุ่ง และเพื่อน เปิดเผยว่า จากกรณีที่ทวิตเตอร์โพสต์คุกคาม นางสาวธัญญา และนางสาวนิษฐาจันทร์โอชา สองบุตรสาวของพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์มอบหมายให้ตนไปดำเนินการแจ้งความเอาผิดทางอาญา มาตรา แปดสิบห้า ที่ระบุว่าผู้ใดโฆษณาหรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปให้กระทำความผิดและความผิดนั้นมีกำหนดโทษไม่ต่ำกว่า หก เดือน รวมถึงความรับผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยที่สน.นางเลิ้ง อย่างไรก็ตาม นายธนวัฒน์ วงค์ไชย อดีตประธานสภานิสิตจุฬาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวดังกล่าวว่า ใช่ครับ ทุกคนรักลูกของตัวเอง ขนาดประยุทธ์ยังรักลูกตัวเอง แล้วไม่คิดบ้างหรือว่าพ่อแม่ของแกนนำราษฎรที่อยู่ในคุกจะรักลูกตัวเองขนาดไหน แล้วไม่คิดบ้างหรอว่าพ่อแม่ของคนที่พวกคุณไปคุกคามจะรักลูกเขาขนาดไหน ไม่ใช่มึงคนเดียวที่รักลูกครับโกโก้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ